สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะได้ใจคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะคะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มันจะเป็น 5 ตัวเนาะค่ะ อีก 2 ตัว ตัว L นะ X M I H 2 ตัวสุดท้ายเป็น F กับ B กับ F ก็ได้นะคะ จะขอดูเลยไหมเนาะ เหมือนพี่ไพ่น่าจะอยากคุยเลยนะ หู Ten of Wands นะคะ รับแรงกดดัน ต้องเป็นคนที่รับแรงกดดันได้ดีนะ เรารู้สึกเหมือนคุณมีจริตที่แบบ มีไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่คุณชื่นชอบนะคะ มีอะไรบางอย่างที่เฉพาะเจาะจง มีความเป็นแบบ ความชอบส่วนตัวก็ได้นะ คือมันเหมือนแบบ มันมีไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่ มันเป็นความสุขของคุณน่ะ อาจจะเป็นการได้แบบ ไปร้านหนังสือก็ได้นะคะ แทนที่บางคนอาจจะชอบแบบไปคาเฟ่ใช่ป่ะ สำหรับคุณอาจจะแบบเลือกร้านหนังสือมากกว่า หรือว่าเลือกไปท่องเที่ยวไปเดินป่าอะไรแบบเนี้ย มันมีไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณที่แบบชัดมากๆ แล้วค่อนข้างที่จะแตกต่างจากคนอื่น คุณค่อนข้างมองหาอะไรที่อิงกับคุณภาพนะคะ ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องปริมาณ แต่ขอให้คุณภาพดี แล้วถ้าเป็นความสัมพันธ์เนี่ย คุยเล่นได้ไหม คุยเล่นได้ แต่ว่า คุณค่อนข้างชัดเจนกับความรู้สึกของคนนะ คือถ้าคนคุยก็คนคุย ถ้าจะเข้ามาเป็นเพื่อนก็ต้องเป็นเพื่อนนะ แต่ว่าถ้ามันจะพัฒนาไป อันนั้นอีกเรื่องนึง แต่จะไม่แบบว่าตีมาเป็นเพื่อนแล้ว เราอยากได้อะไรเกินเพื่อน อันนี้จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือถ้า จะมาแบบไหนอยากได้แบบตรงไปตรงมาไปเลยดีกว่านะคะ คือถ้าจริงจังก็คือจะได้รู้ว่าจริงจัง ถ้าเล่นๆก็ บอกกันตรงๆ บอกกันต่อหน้าคุณแฮปปี้กว่ารู้ทีหลัง มันเสียความรู้สึกอะไรประมาณนี้ เราก็ชอบ <laughs> ทรง เพื่อนนะคะ ชอบทรงแบบมีความเป็นเพื่อนเยอะ Friendly อะเนาะ friendly friend น่าสนใจ Ten of Wands Four of Swords ชอบคนนิ่งๆแหละค่ะ ชอบคนสุขุมใช่ไหม ไม่ชอบคนใจร้อนเนาะ Queen of Cups อ๋อ ที่พึ่งพิงทางใจ คนที่สนับสนุน passion ความฝันของคุณ ความอดทน ความอดทนนี่ขึ้นค่อนข้างเยอะนะ Temperance นะคะ เราบอกชื่อไพ่ไปบ้างยังเนาะ มี Ten of Wands นะคะ Four of Swords Queen of Cups The Star Temperance ขออีกสักหนึ่งใบ Page of Wands อันนี้เข้าใจได้เลย เราคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่แบบว่า feeling the leader เนาะ ผู้นำ ผู้ดูแล ผู้ที่ซึ่งต้อง รับผิดชอบอะไรเยอะๆอะค่ะ อาจจะเป็นเดอะแบกของบ้านก็ได้ เป็น ความหวังของบ้าน เป็นที่พึ่งของคนหลายคน หรือว่า เป็นคนที่แบบมีศักยภาพในการดูแลคนอื่นนะคะ ไม่ว่าตำแหน่งนี้จะได้มาด้วยการที่คุณสมัครใจ หรือว่าแบบมันมองซ้ายมองขวาไม่มีใครก็ต้องเป็นคุณเนี่ย มันเลยเหมือนทำให้คุณ มีคล้ายๆกับเป็นภาวะที่จะต้องแบกรับอะไรอยู่ตลอดเวลา มันมีฟีลลิ่งเหนื่อยเนาะ เหนื่อยแบบเหนื่อยลึกๆนะ เหนื่อยลึกๆทั้งๆที่รู้ว่าภาระที่ตัวเองแบกอยู่มันเป็นภาระที่ดีนะคะ ไม่ได้เหนื่อยแล้วโมโหอยากจะแบบ สะบัดตูดเดินหนีอะไรอย่างนี้นะ แต่คือแบบ ทำให้พอรักอะค่ะ ทำให้พอหวังดีมันก็มีความสุขแหละ เพียงแต่ อาจจะเนื่องด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดก็ได้นะคะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบอก เวลามีความทุกข์ก็จะ เก็บไว้ในใจคนเดียว ฉะนั้น ใครที่จะเข้ามาเนี่ย คือ เรียกได้ว่าต้องรู้ว่า ไม่ใช่แค่ต้องรู้ คือต้องมีความเข้าใจเยอะมากๆอะ เข้าใจในสิ่งที่คุณทำด้วยนะ บางคนเขาไม่เข้าใจ เขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมครอบครัวผลักภาระให้คุณคนเดียว หรือว่าคนอื่นไม่มีใครช่วยแล้วหรอ ทำไมต้องเป็นคุณ อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีมุมมองนี้ที่เขามองได้เนาะ คือเขาก็มองด้วยความที่แบบว่า ห่วงแหละค่ะ แล้วก็แบบ เหมือนแบบ สงสารด้วยเนาะ มันทั้งห่วงทั้งสงสาร ปนโมโหนิดนึงที่แบบที่เห็นคุณต้องแบกรับอะไรมากมายไว้คนเดียว แต่เราคิดว่าคุณน่าจะ มีศักยภาพจริงๆนั่นแหละมันถึงต้องเป็นคุณคือมันไม่ใช่ต้องเป็นคุณนะแต่เรารู้สึกว่า มันเหมาะที่สุดอะถ้าสิ่งที่คุณจะทำอะค่ะเพราะว่า กับคนอื่นก็จะทำได้ไม่ดีเท่านี้นะแต่ถ้าเป็นคุณอะคุณสามารถแบกรับความกดดันโดยที่ สามารถประคองตัวประคองชีวิตได้อะค่ะคนอื่นอาจจะแบบสะบักสะบอมมากหรือว่า กับคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่แม้แต่จะแบบเฉียดเฉียดในวิธีการหรือสิ่งที่คุณทำได้อยู่ด้วยซ้ำฉะนั้น คนที่เข้ามาต้องใจใหญ่ๆใจกว้างๆมากๆเลย มากพอที่จะเข้าใจว่าบางทีบางครั้งสิ่งที่คุณทำอะมันดูอาจจะแบบ เหตุผลมันแปลกๆสักหน่อยอะค่ะแต่ถ้ามองเจตนารมณ์หรือว่า ที่มาที่ไปจริงๆอะเราคิดว่าเขาจะเข้าใจ แล้วก็ อย่างน้อยที่สุดนะ คือแปลกมากเลยนะในไพ่ทุกๆใบที่ขึ้นเนี่ย มันหนักไปในเรื่องของความรู้สึกมากๆนะคะคือแบบความรู้สึกสำคัญจริงๆอะ เราคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่แบบมีศักยภาพมากจริงๆอะในที่นี้คือแบบดูแลตัวเองได้เลยนะคะเรื่องงานเรื่องการไม่ต้องห่วงเรื่องเงินทองนี่คือแบบ เสกได้เองนะคะหาได้เองเป็นที่พึ่งของตัวเองเพราะว่า แทบจะ ไม่มีไพ่เพนทาเคิลขึ้นเลยเนาะไม่มีเลย เราก็เลยคิดว่าตัวคุณน่าจะเป็น เพนทาเคิลของตัวคุณเองนะคะเป็นหลักเป็นที่มั่นของตัวคุณเอง ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องมองหาจากคนอื่นแต่มันจะดีมากเลยถ้า มีใครสักคนเป็นลมใต้ปีกให้คุณเป็น แรงขับเคลื่อนเป็นกำลังใจเป็น ไหล่เอาไว้ให้พิงอ่ะให้ซบคือบางทีบางครั้งคุณไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไรมากไปกว่า อ้อมกอดที่ดีนะหรือว่าแบบใครสักคนแบบ บอกว่าบอกคุณว่ามันไม่เป็นไร มันจะโอเคมันจะผ่านไปได้คือขอแค่นี้จริงๆเลยนะ แต่ถ้าให้มากกว่านี้ก็จะดีด้วยนะคะคือให้มากกว่านี้ก็ขอบคุณเนาะแซวเล่น คุณมองความรู้สึกจริงๆแล้วรู้สึกว่า ความรู้สึกนี้นะมันเป็นขุมพลังงานที่ดีสำหรับคุณเลยอะคือเหมือนแบบมีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่แบบ เก่งแค่ไหนอะมันก็จะหมดแรงได้เนาะแล้วมันจะดีมากถ้ามันมีใครสักคนเป็นแบตสำรองไงเป็นที่ชาร์จแบตอันทรงพลังอะไรอย่างเงี้ยชาร์จปุ๊บ ไฟในหัวใจจุดติดปั๊บอะไรอย่างนี้ ก็จะดีมากมายนะคะ คุณมองหาคนที่ เข้าอกเข้าใจ เข้าอกเข้าใจ จะดีมาก คือแบบไม่ต้องอธิบายไม่ต้องคุยกันเยอะอะ เนาะ อาจจะแบบเป็นทรงผู้ใหญ่หน่อยอะค่ะ ผ่านโลกมาเยอะแล้ว มีประสบการณ์มาบ้างแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องมานั่ง อธิบายอะไรกันมากมาย ไม่ต้องมา เท้าความกันเยอะ แล้วก็ สิ่งที่คุณทำอะ น่าจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะ หรือว่าความฝันที่คุณทำอะ เราคิดว่ามันเป็นสเกลที่ใหญ่มากก็ได้ค่ะ คุณอาจจะแบบ มีความหวัง มีความฝันที่แบบอยากจะ สร้างความมั่นคงมากๆให้กับตัวเองหรือกับครอบครัวนะคะ จากครอบครัวที่คุณมาหรือว่าครอบครัวที่คุณกำลังสร้างก็ตามแต่ อาจจะแบบ มีธุรกิจอะไรที่มันมีสเกลใหญ่ๆอะค่ะ เป็นเจ้าของอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็แบบขยายสาขาหรือว่าทำอะไรที่มันได้มากกว่านั้นก็ได้ คืออะไรก็ได้ คือแบบความฝันของคุณมันไม่ได้แบบว่า แค่ตัวเอง แค่ครอบครัว แค่นั้นพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ของคุณน่ะ มันเหมือนกับว่า ถ้าคุณมีโอกาสอะค่ะ ถ้าศักยภาพของคุณไปถึงอะ คุณอยากจะ พาตัวเองให้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะไปได้อะ โดย มีความหวังลึกๆในใจว่า ศักยภาพที่คุณทำงานที่คุณทำรายได้ที่คุณได้มาค่ะ มันจะสามารถเจือจุนคนได้เป็นจำนวนกว้าง เรามองตรงนี้นะ เหมือนแบบ อยากให้ตัวเองยิ่งใหญ่เพื่อที่จะพาคนที่อยู่รอบตัวรอบข้างอะค่ะ ไปได้ไกล เท่าๆกับคุณหรือว่ามากมายไปกว่าคุณด้วยซ้ำ คีย์อีกอันนึงถัดมาเนาะ โอ้เดี๋ยวก่อนนิดนึง สนับสนุนความฝันเนี่ย คือ บางทีความฝันมันตอบยากเหมือนกันเนาะว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่อะค่ะ แล้วก็ถามว่าตัวคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองไหม เราเชื่อว่ามีในระดับหนึ่ง แต่เหมือนลึกๆในใจอะ มันอาจจะแบบ มันต้องมีบ้างแหละที่แบบมันมีข้อสงสัยเนาะ สงสัยหรือแบบแอบกังวลใจนิดๆว่ามันจะไปได้ไหม มันจะทำรอดหรือเปล่า ฉะนั้น ถ้าใครคนนั้นน่ะที่เข้ามาค่ะ แล้วแบบ คอยเชียร์เลยเนาะ เป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้คุณเลย คอยเชียร์ คอยหมั่นถามอะ คอยใส่ใจในเรื่องราวความเป็นไปที่คุณทำอยู่อะ โดยเฉพาะความฝันที่มัน มันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบเหมือนคุณแบบ จะลองทำดีไหมจะ กล้าไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีใครสักคนน่ะ ผลักดันนะคะ มันเหมือนกับมันมีแรงฮึดเนาะ ที่รู้สึกว่ากลัวมันก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไปนะคะ เวลามีคนอยู่เคียงข้างอะ แล้วมันคงจะดีมากๆ ถ้ามีใครสักคนอยู่ข้างเราแล้วบอกว่า ลุยไปเลยครับ ทำไปเลยเนาะ ทำไปเลยค่ะ ทำให้เต็มที่เราจะหนุนหลังเธอเอง และไม่ว่าเธอจะทำสำเร็จหรือไม่ เราก็จะยังรักเธอเสมอ อะไรอย่างเงี้ย มันคงเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ มันคงจะแบบ ทำให้คุณเหมือนแบบ สลัด ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่กังวลใจอะ แล้วออกไปใช้ ศักยภาพของตัวเองให้แบบเต็มที่ที่สุดดีที่สุด มันเหมือนเป็นจุดจุดหนึ่งที่ คุณอาจจะยังไม่สามารถสร้างได้ด้วยตัวเองตอนนี้นะ หรือว่าบางที ความรักจากคนคนนั้นนะคะ บางทีมัน เหมือนมันเป็น อะไรดีอะ ของขวัญพิเศษอะ คือบางทีได้ยินตัวเองพูดหรือว่าเป็นกำลังใจให้ตัวเองอะ มันก็สุขใจดีใจประมาณนึงนะ แต่พอมีใครก็ไม่รู้อะ ไม่ใช่ไม่รู้จักสิ คือมีใครที่แบบ อยู่ๆก็มาเชื่อใจเราอะ ทั้งๆที่ มันจะทำได้หรือเปล่าก็ยังไม่เห็นอนาคตก็ ดูว่าจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่รู้เลย แต่ลองคนคนนั้นน่ะเชื่อมั่นในตัวคุณมากๆอะ มันเหมือนเป็นการเรียกความรักความศรัทธาของตัวคุณให้กลับมาอยู่ที่ใจของคุณอีกครั้งหนึ่ง คือคุณมีครบอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกเนาะ แต่บางทีมันก็มีบ้างอะ ใจมันตกหล่นเนาะ หรือว่าบางทีความรู้สึกมันก็บินหายหนีหายไปบ้าง <laughs> เหนื่อยๆก็แบบ ขอพักก่อนยังไม่อยากคิดอะไรไปไกลมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีโมเมนต์แบบนี้เหมือนกัน แต่ถ้ามีใครสักคนอยู่ข้างๆเราคอย cheer up อยู่ตลอดเวลาเนาะ คอยเป็นกำลังใจ คอยแบบ ถามเรา เป็นห่วงเราใส่ใจในสิ่งที่เราทำ คอยเติมความฝันแม้มันยังไม่เกิดนะ โดยที่เขาไม่ต้องมาหยิบยื่นอะไรให้เลยอะ แค่การถามไถ่อะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย แล้วมันจะดีมากกว่านั้น สมมุติว่าคุณได้ลองเดินเส้นทางเส้นที่คุณอยากเดินละ แน่นอนในระหว่างทางอะ มันจะต้องมีปัญหา มันจะต้องล้มลุกคลุกคลาน และถ้าคนคนนั้นน่ะยังคอยย้ำเตือนอยู่เสมอว่า เฮ้ย ยูทำดิ ยูทำได้ อะไรอย่างเงี้ย ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ ทำต่อ ทำต่อ อย่าเพิ่งท้อนะ เรามีความรู้สึกว่าคือเนี่ยมันก้าวขาก้าวไปครึ่งตัวแล้วนะ ที่จะไปเหยียบความสำเร็จอะ คือต้องการแค่นี้เลยจริงๆ ต้องการคนที่แบบเชื่อมั่นในเลเวลระดับเนี้ยในเลเวลที่แบบ คุณเริ่มจะท้อแล้วคุณเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะแต่แรงศรัทธาของเขายังไม่หมดเลยเขายังไม่จบเลย เขายังเชื่อมั่นอยู่เหมือนเดิมอะไม่มีแววตาสงสัยในตัวคุณอันนี้แหละมันจะแบบ เรียกว่าเป็นลูกถีบอันสุดท้ายที่จะแบบถีบคุณให้กระเด็น ออกไปแบบ ออกไปประสบความสำเร็จนะ <laughs> ไม่ได้บอกว่าเป็นการทำร้ายอะไรแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าเปรียบเปยให้ฟังเนาะว่า มันจะทำให้คุณแบบชูดอะเหมือนเป็นสปริงบอร์ด อันสุดท้าย ย่อเพื่อที่จะกระโดดไปให้ไกลที่สุดไปคว้าในสิ่งที่คุณหวังไว้มาครอบครองนะคะ สิ่งเหล่านี้เนาะความรู้สึกทางใจเหล่านี้ ความทุ่มเทเหล่านี้ มันต้องอาศัยแรงกายแรงใจและความอดทนมาก มาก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  มาก แต่เราเชื่อว่ามันจะมีครบในหนึ่งคนฟังดูเหมือนจะดูเยอะและดูยิ่งใหญ่นะแต่เชื่อว่าคุณจะได้คนลักษณะแบบนี้เข้ามานะคะ หรือว่าคนที่คือ อยากได้แบบไหนเนาะส่วนใหญ่อะ ถ้ามัน เรามองว่าแรงอธิษฐานหรือว่าสิ่งที่คุณขอหรือคุณอยากได้อะถ้าคุณ ไม่ได้ไป ลบเล้าหรือเล้าหรือจนเกินไปอะคืออธิษฐานขอแล้วก็ปล่อยให้ธรรมชาติมันเดินทางเราเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะมาถึงนะคะ ขอ สะกิดก่อนจบท้ายอีกนิดนึงเนาะ ทั้งหมดที่พูดมามันฟังดูเหมือนค่อนข้างหนักนะคะในสิ่งที่เขาจะต้องมาเจอแต่เรารู้สึกว่ามันจะจบได้ด้วยอันเนี้ยมันจะเป็นตัวปิดจบที่ งดงามที่สุดนั่นก็คือความไร้เดียงสาของหัวใจเรารู้สึกว่าคำนี้น่าจะเหมาะ ความไร้เดียงสาของหัวใจในความหมายก็คือ ช่วงชีวิตที่จะต้องเจอปัญหาเจอเรื่องอะไรหนักๆอะค่ะบางทีอะ การที่มีมุมแบบ คุยเล่นได้คือเขาเรียกอะไรอะ มีเพื่อนมีแฟนเหมือนมีเพื่อนอะล้อเล่นได้บทหนักบทจริงจังก็รับมือกันไหวอดทนกันได้ใจเย็นนะคะ เราก็เชื่อมั่นศรัทธาในตัวคุณเสมอคอยอยู่เคียงข้างคอย support เนี่ย ไอ้มุมความขี้เล่นหรือว่า มุมเฮฮามุมตลกอันเนี้ย มันบางทีมันเหมือนช่วยทลายความเครียดหรือว่ามันทลายความ ความเหนื่อยหนักบางอย่างเหมือนกันนะ มันเหมือนมันเป็น balance ซึ่งกันและกันอะเพราะก่อนหน้าเนี่ยทั้งหมดที่เราพูดมา มันเป็นเหมือนเป็น หน้าที่อันยิ่งใหญ่ของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตเนาะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมีแต่เรื่องหนักๆขนาดนั้นน่ะ มันก็น่าจะเกือบจะเครียดมากๆเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าจะแบบ มันมีความตึงอะแล้วเกือบจะจริงจังจนเกินไป แต่ถ้าเราแบบใส่ หัวใจอันไร้เดียงสาเนี่ยลงไปสักหน่อยนึง ใส่ความเป็นเด็กลงไปคือ ทำงานก็ทำให้เต็มที่ใช่ไหมคะ แต่คือแบบก็มีมุมที่หัวเราะกันบ้าง มีมุมที่คุยเล่นกันบ้าง มีมุมที่แบบคือหามุมมองหาวิธีมองที่แบบทำให้ชีวิตมีความสุข มีความสนุกขึ้นนะคะ ในวันที่มันเหน็ดเหนื่อยที่สุดอะแต่ยังยิ้มได้อะฟีลลิ่งอารมณ์มันจะเป็นประมาณเนี้ย ขอให้มีอันเนี้ยมาตัดแบบ ตัดความจริงจังความ หนักหน่วงไปสักนิดนึงอะเราเชื่อว่า มันจะทำให้สมดุลตรงเนี้ยพอดีนะคะทำให้มันไม่หนักแล้วก็ไม่ถ่วงจนเกินไปอะมันจะไม่ล้มเนาะในความรู้สึกเรามองว่าอย่างนี้ คือบทจริงจังก็จริงจังได้นะคะ บทที่จะต้องรับผิดชอบก็ทำได้แบบดีเยี่ยมเต็มที่นะคะ แต่ ก็มีมุมที่แบบเป็นมุมที่หลั่นล้ามีความสุข happy ได้เหมือนกัน เอามา balance กัน เอามาประคองให้ใจของคนสองคนไม่หนักไม่ตึงกันจนเกินไปนะคะ เหมือนคือถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเหมือนแบบทำงานกลับมาเหนื่อยๆอ่ะ คือบางทีอาจจะแบบไม่ต้องมาพูดความจริงกันมากมายว่าแบบอ๋อยังไงคือแบบ เหนื่อยไหมทำงานเหนื่อยเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยไอ้ feeling ประมาณเนี้ยเข้าใจได้นะคะก็คือเป็นบริบททั่วไปแต่พอใส่ลูกเล่นใส่ความหยอกล้ออะไรลงไปนิดนึงอ่ะ มันก็จะแบบแซวไปเรื่องอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ แย่หรือแกล้งเขาแทนทำให้หัวเราะแทนอะไรเงี้ยแทนที่จะแบบคือ หนักอยู่แล้วก็คือถามได้นะถามเป็นบางวันหรืออะไรเงี้ยถามได้แต่แบบเอาความสนุกเอาความแย่ไปเล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ต้องดูโหมดนิดนึงเนาะว่าโหมดนี้แย่ได้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าเกิดว่า ตรงไหนหยอดได้ก็หยอดเนาะตรงไหนแย่ได้ก็แย่มันก็จะได้ไม่หนักหนาไม่ถาโถมความรู้สึกกันจนเกินไป อันเนี้ยเรารู้สึกว่า ใส่ความเป็นเด็กลงไปใส่ความสนุกลงไปในชีวิตอะ เหมือนเป็นการ ทำให้สิ่งที่คุณเจออยู่เผชิญอยู่อะค่ะ มัน มันไม่เอียงไม่เทหนัก ข้างนั้นจนเกินไป นะ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะคะ คือเหมือนได้คนที่มีทั้งความเป็นผู้ใหญ่ในตัว แล้วก็มีคือด้านหนึ่งก็มีความเป็นเด็กอะอีกด้านหนึ่งก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีหยอกล้อมีเล่น ช่วงไหนอยากเล่นก็เล่น ช่วงไหนจริงจังก็รับผิดชอบได้เต็มที่ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราสรุปให้เนาะสำหรับ random นะคะ คนที่จะ เข้ามาแบบไหนที่จะได้ใจคุณนะ เรามองว่าน้ำหนักเทไปในลักษณะของแบบในเรื่องของใจมากนะ ใจต้องแบบหนักแน่นนะคะ หนักแน่นมั่นคงเป็นทีม support ที่ดี แล้วก็ จะได้คะแนนพิเศษถ้าช่วยสนับสนุนในเรื่องในสิ่งที่คุณฝันนะคะ อันเนี้ยถ้าแบบไปแตะจุดเนี้ยเหมือนแบบเป็นคะแนนพิเศษเป็น point ที่เพิ่มขึ้น ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ คือคุณชีวิตคุณมันเหมือนมันมี part ที่ต้อง มีงานเหมือนมีงานหลักที่ต้องทำอยู่แล้วเนาะแต่ในอีกด้านหนึ่งอ่ะมันเหมือนมีความฝันอะไรบางอย่างที่คุณก็อยากใช้เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเขาสามารถแบบ ให้ได้ทั้งคู่อ่ะ support ได้ทั้งคู่อ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบชนะเลิศนะคะ ชนะเลิศมากๆ แล้วการประคองการ support ตรงเนี้ยต้องอาศัยความอดทนนะ และเพื่อไม่ให้หนักจนเกินไปก็ต้องใส่ความเป็นเด็กลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบว่าซีเรียสจริงจังหนักกันตลอดเนาะคุยแต่เรื่องหนักๆกันคุยแต่เรื่องแบบเครียดๆกัน ใส่ความเป็นเด็ก ใส่ความหยอกล้อใส่ความขี้เล่นลงไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ ทำให้คนเหนื่อยๆมายิ้มได้เนาะเป็นรอยยิ้มให้กับคุณนะคะ <laughs> ให้กับ The แบกผู้ที่รับผิดชอบทุกสิ่งอย่างอันนะคะ ในชีวิตไม่เคยกลัวอะไรเลยเนาะทำให้ได้ทุกอย่างแต่ขอแค่นี้นะคะ ขอแบบเรียบง่ายแค่นี้เลย ขอคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สักหน่อย แล้วก็ในความเป็นผู้ใหญ่นั้นน่ะ ก็มีความเป็นเด็กอยู่ด้วย นะ รู้สึกเหมือนแบบ สัมผัสได้ถึง สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเนาะ เราก็ขอ อนุญาตเป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับคุณแล้วกันนะคะ ถ้ากำลังเจออะไรอยู่ แล้วก็ ที่ขอไว้ที่อธิษฐานไว้นะ เรารู้สึกว่าคุณก็น่าจะได้คนแบบนี้เข้ามาละค่ะ แต่รายละเอียด detail อาจจะ แตกต่างออกไปจากตรงนี้สักหน่อยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย